มิลลี่ sticky rice and mango นะคะอุ้ยนาทีนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าน้องมิลลี่เนี่ยไปแสดงคอนเสิร์ตที่ Coachella 2022 แล้วน้องนอกจากจะแสดงได้ดีแล้วยังกินข้าวเหนียวมะม่วงโปรโมทขนมหวานไทยนะคะ ซึ่งข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบและโปรดปรานของคนต่างชาติอยู่แล้วนะคะ มาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะนะคะข้าวมากข้าวเหนียวนะคือ sticky rice sticky คือเหนียวเหนียวอะค่ะ ไปขยายคำว่า rice คือข้าวเหนียวนั่นเอง sticky rice มะม่วงก็คือ mango นะคะโอเค Where can I buy sticky rice and mango now? ที่ไหนที่ครูหนุนจะไปซื้อ sticky rice ข้าวเหนียว and mango ตอนนี้ดีหลายอยากกินขึ้นมาเลยนะคะ ฝรั่งเวลามาเมืองไทยชอบมากนะคะ เราก็สามารถนำเสนอและ present ได้ว่า sticky rice and mango นั่นเองค่ะ ถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษกับครูหนุนนะคะ ก็กดไปที่โปรไฟล์ทักไลน์ได้เลยค่ะ ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ วันที่ 1 ถึง 30 พฤษภาคมนี้ค่ะ อยากได้รายละเอียดก็สอบถามได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าของหนุนเองจ้า bye จะไปหา sticky rice and mango กินก่อน <laughs>